ในช่วงนะครับหน้าฝนที่จะเข้าหน้าหนาวผมมี PPV นะครับขับเคลื่อนสี่ล้ออีกหนึ่งรุ่นมาฝากกันนะครับใครที่ต้องการเล่นหาอยู่นะครับสำหรับเจ้า ISUZU MU-X วันนี้ผมได้ตัว สามจุดศูนย์ ขับเคลื่อนสี่ล้อปี สองพันสิบห้า นะครับถ้าพูดถึงปี สองพันสิบห้า ก็คือตัวสุดท้ายนะครับตัวสุดท้ายก่อนที่จะเป็น ก่อนนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย พูดง่ายๆนะครับก่อนที่จะเป็น Blue Power ใช้แล้วตัวนี้จะนำมา confirm สภาพให้อีกหนึ่งคันสำหรับคนที่ต้องการเล่นหาขับสี่นะจริงๆขับสองผมก็มีแหละแต่ว่าขับสี่ก็คือเอามาเอามาแจมๆปนๆกันไปนะครับเผื่อหลายคนที่ชอบเล่นหา คือ ถ้าจะถามหาว่าเล่น Isuzu แล้วได้ตัวที่นะครับ ฟังก์ชันเต็มไหมอาจจะไม่อาจจะไม่เท่ากับตัวปัจจุบันนะครับเพราะว่าตัวปัจจุบันที่เป็นหน้าพลิกโลกเนี่ย ทุกวันนี้มันแข่งขันกันได้หมดแล้วนะครับถ้าเป็นตัวหน้าพลิกโลกนี่คือตอนนี้ MU-X ไม่ได้เป็นสองรองใครแล้ว คือพอๆกันนะครับฟังก์ชันออปชันต่างค่ายแต่ละค่ายก็อัดกันเข้าไปแต่นี้เราพูดถึงตัวเก่ามันอาจจะมีกักๆไว้บ้างนะครับแต่เราเราขายรถมือสองเราก็เน้นโครงสร้างเน้นรถสวยนะครับเน้นรถสวยคุ้มค่าคุ้มราคา สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานี ในช่วงนะครับหน้าฝนที่จะเข้าหน้าหนาวผมมี PPV นะครับขับเคลื่อนสี่ล้ออีกหนึ่งรุ่นมาฝากกันนะครับใครที่ต้องการเล่นหาอยู่นะครับสำหรับเจ้า ISUZU MU-X วันนี้ผมได้ตัว สามจุดศูนย์ ขับเคลื่อนสี่ล้อปี สองพันสิบห้า นะครับถ้าพูดถึงปี สองพันสิบห้า ก็คือตัวสุดท้ายนะครับตัวสุดท้ายก่อนที่จะเป็น ก่อนนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย พูดง่ายๆนะครับก่อนที่จะเป็น Blue Power ใช้แล้วตัวนี้จะนำมา confirm สภาพให้อีกหนึ่งคันสำหรับคนที่ต้องการเล่นหาขับสี่นะจริงๆขับสองผมก็มีแหละแต่ว่าขับสี่ก็คือเอามาเอามาแจมๆปนๆกันไปนะครับเผื่อหลายคนที่ชอบเล่นหาเฉพาะรุ่นเฉพาะกลุ่มใช้งานไม่เหมือนกันเพราะว่าอย่างที่รู้กันคือถ้าเป็น ถ้าเป็นในเรื่องของเครื่อง สามพัน ดีเซลตัวนี้นะครับอันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ในเรื่องของอัตราบริโภคน้ำมันที่ประหยัด เท่ากับ หนึ่งจุดเก้า แต่ตัวนี้เน้นคือฟังก์ชันครบนะครับพร้อมลุยนะครับสองเพลา พวกนี้ก็คือ ถ้าใครอยากจะได้รุ่นนี้นะครับตัวนี้เหมาะมาก คือราคาผมว่าถ้าเป็นอย่างมือสองเนี่ยอย่างพวก MU-X เนี่ยนะครับหรือพวก Trailblazer ที่เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยนะครับสองค่ายนี้ราคาจะไม่ค่อยสูงมาก นะครับราคาถือว่าจะไม่ค่อยสูงมากถ้าสมมติว่าอย่างปี สิบห้า สิบหก ถ้าเป็นอย่าง Fortuner เองเนี่ยต้องมี เจ็ดแปด แสนนะต้องมีต้องมีเกือบแปดแสนนะครับคันนี้ผมสนนราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคือราคาค่าตัวของเขาและคันนี้เป็นรถบุคคลรถบ้าน นะครับราคาซื้อสดได้เลยนะนะครับซื้อสดได้ซื้อผ่อนได้นะ หกเก้าเก้า ก็แน่นอนนะครับถ้าพูดถึงเจ้า MU-X ก็อาจจะเป็น เขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษาเขาเรียกรถตลาดรถทั่วไปแต่พอว่าแต่พอมาเป็นมือสองนะความนิยมอาจจะไม่ได้สู้ Fortuner นะครับแต่การใช้งานนะครับดูแลรักษาง่ายไม่ทันง่ายอาจจะ ไม่ได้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 เสียเปรียบกันนะครับเพราะว่าสองแบรนด์นี้ก็ค่อนข้างที่จะแข่งขันกันอยู่แล้วนะครับก่อนอื่นมาผมขออนุญาต confirm ให้ฟังก่อนนะครับตัวนี้ นะครับเป็น ก็เครื่องใหญ่สุดที่ Isuzu ใช้แหละนะครับเพราะว่าตัวก่อนมันจะเป็น ตัวนี้นะครับตัวนี้มันจะเป็นสองเก้าเก้าเก้า ซีซี นะครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแรงม้านะครับตัวใหม่ก็จะเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับก็จะมีตัวนี้เพิ่มแรงเพิ่มเพิ่มแรงม้าแรงบิดเข้าไปในตัวปัจจุบันนะครับที่ที่ที่ขายอยู่นะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแรงม้าอยู่นะครับบิดสามร้อยแปดสิบก็เพียงพอนะครับเพียงพอต่อการที่จะเอาไป วิ่งทางลุยไปแต่งออฟโรดหรือว่าใช้งานทั่วไปก็ก็ได้หมดนะครับแต่ในเรื่องของความดงความเดิมเนี่ยนะผมว่ารถทุกคันที่คัดมาก็การันตีให้กับลูกค้าทุกเคสอยู่แล้วนะครับคือคัดรถสวยมารีวิวคัดรถสวยมา confirm ให้กับลูกค้าอยู่แล้วนะครับซึ่งคันนี้ต้องบอกว่า ถ้ารถแบบว่าไม่ไม่สวยจริงเนี่ยสีดำมันดูไม่ได้เลยนะเพราะว่าสีดำเป็นสีที่ ค่อนข้างที่จะเละง่ายพูดง่ายๆเป็นรอยง่ายนะครับก็เลยเอามาฝากกันก็ ถ้าพูดถึงตัว ตัวนี้นะครับด้านหน้าก็จะเป็นไฟ โปรเจคเตอร์นะครับไฟโปรเจคเตอร์ไฟ daytime นะ ใครที่อยากจะได้ ตัวท็อปแบบพวกนี้ตัวท็อปสมัยนั้นแหละนะครับสมัยเมื่อสัก ปีห้าแปดใช่ไหมห้าแปดห้าเก้าช่วงนั้น MU-X ก็ได้รับความนิยมอยู่นะครับเพราะว่าเปิดตัว เอาง่ายคือขายแข่งกับ Fortuner แหละขายแข่งกันอยู่สองแบรนด์นะครับแบรนด์อื่นอาจจะมีสอดแทรกเข้ามาบ้างนะครับก็ขายแข่งกันก็มาเป็นมือสองก็ผมว่า MU-X เนี่ยราคา ราคาหายเยอะกว่า Fortuner นะต้องบอกว่าราคาหายเยอะกว่า Fortuner หายเกือบล้านนะพูดง่ายๆหายไปเจ็ดแปดแสนอย่างเงี้ยนะฮะก็คือคุ้มแน่นอนแล้วก็ภายในคือ ด้วยการออกแบบของของเอ่อ Isuzu MU-X เองเนี่ยไม่ได้เน้น ไม่ได้เน้นแบบว่าจะมีฟังก์ชันที่มันเยอะนะครับเห็นไหมอย่างตัว Fortuner เองเนี่ยนะครับ Paddle Shift ก็จะให้มานะครับในปีเดียวกันที่ออกตัวมาพร้อมกันนะครับในโมเดลปี สิบห้า สิบหก ตัวนี้ก็จะไม่มีแต่เป็น Sequential Shift เอานะครับเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับพูดง่ายๆคือเกียร์พวกเกียร์เกียร์ไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะครับ โฟร์วิวไฟฟ้าเนี่ยนะครับก็ Isuzu เป็นต้นตำรับเป็นแบบกดแบบหมุนมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับเพียงแต่ว่าโตโยต้าเพิ่งพัฒนามาตามใช่แล้วในเรื่องของการใช้งานฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ Isuzu ค่อนข้างที่จะเน้นใช้งานง่ายไม่ระบบไม่ซับซ้อนนะพูดง่ายๆนะครับจะจะบอกว่ากั๊กก็ก็ก็ไม่เป็นไรนะครับจริงๆก็เป็นอย่างนั้นนะครับนี่อันนี้คือตัวท็อปแล้วนะนะครับข้อดีคันนี้คือได้รถที่สวยเดิมนะครับไมล์ไม่ถือว่าเยอะนะไมล์ประมาณแสนสี่นะครับหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันห้าร้อยหกสิบกิโลเมตร นะครับก็นี่ผมบอกเนี่ยคันนี้เป็นรถบ้านอยู่แล้วนะรถรถจดตรงปีนะรถรถป้ายอุบลนะครับสองสี่เจ็ดเก้าปีสิบห้าจุดสิบห้านะครับ นะตัวนี้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สามพัน ก็ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยอาจจะเหมือนที่ผมบอกอาจจะให้มาไม่ไม่ได้เยอะมากนะครับอย่างตัวอย่างตัวกล้องถอยนะครับก็เป็นกล้องธรรมดาไม่ได้มีมิติอะไรก็พอๆกับ Fortuner อาจจะไม่เหมือน Pajero นะ Pajero ก็ มีกล้องรอบคันนะครับมีเซ็นเซอร์อะไรให้แต่ตัวของ MU-X กับ Fortuner ก็จะพอๆกันนะครับดีหน่อยก็คือให้ยังให้แอร์ดิจิตอลมาอยู่ นะครับยังให้แอร์ดิจิตอลมาให้นะครับ ใช้งานได้สะดวกสบายง่ายๆนะครับฟังก์ชันเรียบง่ายนะครับดู multifunction ก็ให้มาแค่นี้นะครับ คือ ถ้าจะถามหาว่าเล่น Isuzu แล้วได้ตัวที่นะครับ ฟังก์ชันเต็มไหมอาจจะไม่อาจจะไม่เท่ากับตัวปัจจุบันนะครับเพราะว่าตัวปัจจุบันที่เป็นหน้าพลิกโลกเนี่ย ทุกวันนี้มันแข่งขันกันได้หมดแล้วนะครับถ้าเป็นตัวหน้าพลิกโลกนี่คือตอนนี้ MU-X ไม่ได้เป็นสองรองใครแล้ว คือพอๆกันนะครับฟังก์ชันออปชันต่างค่ายแต่ละค่ายก็อัดกันเข้าไปแต่นี้เราพูดถึงตัวเก่ามันอาจจะมีกักๆไว้บ้างนะครับแต่ละเราขายรถมือสองเราก็เน้นโครงสร้างเน้นรถสวยนะครับเน้นรถสวยคุ้มค่าคุ้มราคานะครับใครที่หารถครอบครัวแล้วอเนกประสงค์เป็นแบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับราคาเข้าถึงได้นะครับปีไม่เก่านะกลางเก่ากลางใหม่พูดง่ายๆนะครับอาจจะไม่เก่ามากและก็ไม่ใหม่มากอยู่กลางๆนะครับปี ห้าแปด ห้าเก้า นะครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะสำหรับเจ้า MU-X แล้วก็ตัว อ่าแม็กก็จะเป็นแม็กตัวเดิมซีรีส์ยางที่เป็นซีรีส์ติดรถก็คือ สองหกห้า หกห้า สิบเจ็ด นะครับแม็กสิบเจ็ด นิ้วนะตัวนี้ก็พูดง่ายๆข้อคุณสมบัติข้อดีของแม็กสิบเจ็ด สิบแปด ก็คือ ราคายางไม่แพงนะครับ <laughs> ราคายางไม่แพงนะครับ <laughs> ถ้าถ้าเป็นพวกขอบขอบยี่สิบเนี่ยขอบยี่สิบก็จะราคาก็จะสูงขึ้นอันนี้พูดถึงในอนาคตที่เราจะต้องดูแลบำรุงรักษานะดูแลบำรุงรักษาแล้วก็ ที่เป็นเอกลักษณ์ signature ของเขาเลยก็คืออ่า built-in นะครับ built-in ก็ให้มาตั้งแต่สมัย Mu เซเว่นแล้ว นะครับให้มาตั้งแต่สมัย Mu เซเว่นแล้วก็คือจอ built-in แล้วก็ เอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาก็คือ ตัวตัวเบาะนะครับที่เป็นแบบพับนะครับพับเรียบนะครับพับเรียบนี่ผมสาธิตให้ดูนะคือจริงๆพับเรียบได้หมดแหละนะครับพับจากข้างหลังมาด้วย ก็จะเป็นรถที่ นั่งได้นอนได้อเนกประสงค์แคมปิ้งท่องเที่ยวนะครับขนสัมภาระเดินทางนะครับเปิดท้ายนอนพักผ่อนอะไรประมาณนั้นอะ feeling ประมาณนั้นก็คือเป็นรถอเนกประสงค์ เนี่ยเห็นไหมเราพับจริงๆมันพับได้หมดแหละนะครับพับเรียบได้หมดเลย นี่คืออ่า signature ของเขาอยู่แล้ว เอกลักษณ์ของเขาก็คือจริงๆแล้วเนี่ย ก็มีหลายค่ายนะแต่ว่ายกเว้น Fortuner ที่เป็นเบาะห้อยข้างนะครับ ตัวนี้กดไม่ลงนะ อ๋อครับมันติด belt นะครับไม่เป็นไร <laughs> เขาล็อกสาย belt ไว้นะครับตัวทีก็จะพับเรียบประมาณนี้นะครับก็จะพับเรียบ อาจจะเป็นการวางสัมภาระหรือเป็นปูที่นอนปิกนิกไปเลยก็ได้นะใครๆมีลูกมีหลานไปกับครอบครัวอะไรประมาณนี้ก็เป็น จุดเด่นนะครับถือว่าเป็นจุดเด่นของทาง Isuzu นะครับทาง Isuzu ที่ให้มาในจุดนี้ถือว่าค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างดีเพราะว่าอย่างตัวคู่แข่งเขาก็จะ ห้อยด้านข้างนะครับห้อยด้านข้าง หน้าหลังสวยเดิมนะครับหน้าหลังสวยเดิมคือคันนี้ยังไม่ได้มีการไปตกแต่งอะไรเพิ่มคือเป็นรถแบบใช้แบบ standard เดิมๆนะครับไม่ได้มีการไปติดชุดแต่งนู่นนี่มานะขวัญใจรถเดิมได้สีดำโฟร์วิวสวยๆ ก็ฝากแนะนำคันนี้ไปเลยนะครับสเปค ไม่ได้ซับซ้อนนะแต่ว่าเป็นขับสี่ที่ใช้งานได้ไม่จุกจิก นะครับเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่ใช้งานง่ายดูแลรักษาง่ายนะครับและก็ในเรื่องของค่าพัฒนาค่าซ่อมบำรุง ตัวนี้ก็แน่นอนว่า อีซูซุก็อะไรเยอะนะครับช่างบ้านเราช่างทั่วไปก็สามารถดูแลเพราะว่าระบบระบบฟงระบบไฟระบบกล้องระบบเรดาร์อะไรไม่มีเลยนะ <laughs> ผมว่าไม่มีเลยที่ผมว่ามันดูแลง่ายเพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้ให้มาเยอะในฟังก์ชัน option ที่ อาจจะเราพูดถึงมันอาจจะเปรียบกันในปัจจุบันแต่สมัยนั้นก็คู่แข่งอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับอันนี้เราเปรียบเทียบให้เห็นภาพว่าตัวปัจจุบันเขาล้ำไปกว่านั้นแล้วนะครับใช้แล้วตัวนี้เองเนี่ยไม่ได้ใส่มาซะเต็มเต็มเหยียดเต็ม max การดูแลรักษามันก็จะง่ายนะครับใช้งานหนักๆใช้งานลุยๆเนี่ยก็ได้หมดนะครับฝากอีกหนึ่งคันคุณภาพจากค่ายมงคลคาร์เซ็นเตอร์สำหรับ MU-X สามจุดศูนย์ โฟร์ wheel drive นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อคันนี้ปี สองพันสิบห้า หรือ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะสีดำสวยๆ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อสดซื้อผ่อนได้หมดทุกเงื่อนไข คันนี้ไม่มีข้อจำกัดนะครับคันนี้ไม่มีข้อจำกัดใครจะเอาเงื่อนไขไหนโทรปรึกษาสายตรงที่ส.ศักดาได้เลยที่ ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด ห้า เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด ห้า เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า จะได้ MU-X สวยๆคันนี้ไปดูแลนะครับฝากติดตามทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook หรือก็ TikTok ก็แล้วแต่ที่เป็นช่องทางหลักของทางร้านนะครับมีรถเข้าใหม่อัปเดตทุกวันทุกๆสัปดาห์และก็ภาพนิ่งที่เว็บไซต์มงคลคาร์เซ็นเตอร์ ดอท คอม สำหรับคันนี้ส.ศักดา MU-X ก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ